สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ แอปสำหรับการทำข้อความเคลื่อนไหวนะครับ หรือข้อความ Animation นะครับ เป็น <coughs> แอปตัวนี้เลยนะครับ เป็น อ่า InShow Marker Animated นะครับแท็นะครับ หน้าตาแอปก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมขาบ้าสามารถดาวน์โหลดมาได้นะครับ ที่ App Store และ Play Store นะครับ วิธีทำข้อความทำข้อความเคลื่อนไหวนะครับ จะเอาไปทำเป็นซับไตเติลหรือ คลิปต้น คลิปต้นวีดีโอก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเราก็เข้าไปดูการทำงานของเขาเลยนะครับ ไปทำการเปิดการใช้งานได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็กดไปที่ด้านบนนี้นะครับ แต่ข้างล่างจะเป็นโฆษณาแล้วกดไปที่ด้านบนนี้นะครับซึ่งเมาส์ชี้อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง โฆษณาแล้วก็ทำการปิดนะครับ เมื่อเข้าเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ให้กดที่ตัวคำสัญลักษณ์เพลย์ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เมื่อเด้งมาหน้านี้นะครับเราก็ อ่าเราก็ใส่ข้อความเลยนะครับ อ่าลบข้อความเดิมของเครื่องออกนะครับ เราก็มาใส่ข้อความนะครับ ผมใส่เป็นชื่อช่องแล้วกันนะครับ อ่าเมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับให้กดถูกต้องตรงนี้นะครับกดถูกต้องนะครับ กดถูกต้องเสร็จแล้วกดกดเล่นนะครับ กดปุ่ม play นี้นะครับเพราะว่าเราจะเข้าไปเปลี่ยน รูปแบบต่างๆของตัวอักษรนะครับกด play ได้เลย โฆษณานะครับเดี๋ยวทำการปิดโฆษณานะครับ โอเค ทีนี้เราก็ ข้างบนเราจะเลือกฟอนต์ต่างๆรูปแบบต่างๆได้นะครับ ผมขอเลือกให้ชมนะครับ มีหลากหลายนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นสีนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับ เลือกสีได้ตามใจนะครับ โอเคนะครับทำไม่ยากนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนก็ได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว เมื่อท่านผู้ชมพอใจแล้วเลือกฟอนต์เลือกสีเลือกอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมมากดบันทึกที่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ ให้กดเป็น Save as Video นะครับ หรือจะด้านบนเป็นเป็น GIF นะครับ Set App GIF นะครับ เราก็จะเซฟเป็น as video นะครับ แล้วก็กด Save Save ตรงนี้ได้เลย สถานะการทำงานดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค นี่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นโฆษณานะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับแอปทำข้อความเคลื่อนไหวหรือทำเป็นซับไตเติลได้นะครับ ตัวนี้แอปตัวนี้นะครับ ก็โอเค ก็ลองมาทำกันดูนะครับ มีรูปแบบให้เปลี่ยนหลายอย่างนะครับ อ่า เห็นไหมครับเนี่ย เปลี่ยนได้หลายอย่างนะครับ มีรูปแบบเปลี่ยนได้หลายอย่าง หลายเมนูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ